นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายผลไม้ตามฤดูกาลมาแล้วครับวันนี้เรามีเงาะส้มลองกององุ่นมังคุดมะม่วงแอปเปิ้ลหวานหวานมาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายเงาะส้มลองกององุ่นมังคุดมะม่วงแอปเปิ้ลมาแล้วครับมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วสดสดใหม่ๆจากไร่จากสวนขายกันในราคาถูกๆด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอท คอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม